สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับ OverclockZone ที วี ในช่วงท้ายๆของพวกเรานะฮะ วันนี้ครับเป็นการแกะกล่องครับเป็นกราฟิกการ์ด นะวันนี้อาจจะต้องขอโทษสักนิดหนึ่งนะฮะด้วยการที่อาจจะไม่พร้อมในการ ลองเล่นให้ดูนะฮะแต่เอาเป็นว่าแกะกล่องก่อนละกัน ก็ลองจำ อลองจำเทปก่อนหน้านี้นะครับความสามารถประสิทธิภาพมันจะใกล้ๆเคียงกันนะฮะวันนี้มาดูกันครับว่า การ์ดตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับหน้าตายังไงให้อะไรมาบ้างกับตัวนี้ครับ Leadtek WinFast GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ก็ยังถือว่าเป็นกระแสที่ยังดราม่าอยู่นะฮะในโซเชียลของตลาดคอมพิวเตอร์ของบ้านเรา นะครับด้วยราคาที่ออกมาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะฮะสำหรับการ์ด จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ นะฮะสักนิดนึงฮะ ที่บอกว่ามันดราม่าเพราะอะไรนะครับมันเพราะว่า ด้วยราคาของมันนะครับกับความแรงเนี่ย อาจจะ ดูเหมือนว่าแบบเฮ้ยมันไม่มันไม่ match กันหรือเปล่านะครับมันคนละเขาเรียกว่าอะไรมันคนละฐานกันไหมราคาอาจจะอย่างนี้นะความสามารถของมันอาจจะอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดบวกไปอีกนิดนึงอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่กว่านี้นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นประมาณนั้นออกมานะครับก็มีคนบ่นคนพูดถึงกันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Leadtek WinFast จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ตัวนี้ หน้าตาเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปดูตัวการ์ดนั้นเรามาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ที่ bundle มาให้นี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกครับแผ่น ดี วี ดี Software Driver ครับหนึ่งแผ่นพร้อมกับชุดคู่มือในการใช้งานติดตั้งสายแปลงนะครับปลั๊กไฟเลี้ยงจาก Molex สี่ pin สองหัวเป็นหก pin พี ซี ไอ อี อีกหนึ่งหัว ให้มาทั้งหมดสองเส้นครับอะแดปเตอร์หัวแปลงจาก ดี วี ไอ ไอ เต็มนะครับขาเต็มนะฮะเป็น D-Sub วี จี เอ สิบห้า pin อีกหนึ่งหัวครับนะครับอันนี้คือ WinFast นะฮะ Leadtek WinFast GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ก็ถ้าเกิด จะอธิบายให้ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะหมายถึงว่า Leadtek หรือว่า WinFast เนี่ยเลือกใช้นะฮะเลือกเลือกเอาการออกแบบที่ง่ายๆสบายๆนะครับเรียบๆคงความเป็น original เดิมๆจากโรงงานเนี่ยไว้ให้มากที่สุด นะสังเกตจากตัว Heatsink นะครับ Heatsink ทางด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย Heatsink เนี่ยมันเป็น Heatsink เดิมๆเลยนะครับของทางโรงงาน NVIDIA เขามีโลโก้ NVIDIA อยู่นี้เป็นพลาสติกสีดำ นะครับการทำงานของ Heatsink นะครับเป็นพัดลม blower เป่าออกทางด้านหลังของตัวการ์ดทิศทางเดียว นะครับแล้วก็มีการแปะเอาสติกเกอร์ เป็นลายของทาง Leadtek เองนะครับติดเอาไว้ว่าเป็นรุ่น GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ นะฮะแล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงพัดลมตรงนี้นะครับว่าเป็นโลโก้ของ Leadtek เท่านี้เองนะครับสำหรับชุดระบายความร้อนนะฮะหรือว่าฝาครอบ heatsink ด้านข้างครับพื้นที่การใช้งานนะฮะหรือว่าการติดตั้งเนี่ยสองสล็อต นะครับซึ่งมันจะมองไม่เห็น พี ซี บี สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันถูกปิดหรือว่าปกคลุมเอาไว้ด้วยฝาครอบ heatsink เป็นชิ้นเดียวกันจากทางด้านหน้า นะฮะแต่ก็มีโลโก้บอกอยู่ครับว่าเป็น LEADTEK ตรงนี้ GeForce จี ที เอ็กซ์ ชื่อรุ่นก็มีบอกอยู่นะฮะเป็น เก้าหกศูนย์ ส่วนปลั๊กไฟเลี้ยงครับเป็นแบบ หก pin พี ซี ไอ Express นะครับหนึ่งหัวเท่านั้น แล้วก็ interface ในการเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ ครับหนึ่งจุด นะฮะทีนี้ทางด้านหลังของตัวการ์ด เห็นชัดเจนนะครับว่า พี ซี บี ของตัวการ์ดเป็นสีดำด้าน นะครับซึ่งขนาดของตัว พี ซี บี เนี่ยมันจะเลยตรงขาล็อกสล็อต มาประมาณหนึ่งนิ้วเท่านั้น แต่ส่วนที่ทำให้ดูว่ารู้สึกว่ายาวนะครับมันจะเป็นในส่วนของ Heat Sink ชุดระบายความร้อนนั่นเองที่ยาวเกินออกมาอีกประมาณสามนิ้ว นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้รู้สึกได้นะฮะว่าการ์ดเนี่ยมันตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งเรามองจากทางด้านหน้าแบบนี้เออเฮ้ยการ์ดมันดูยาวขึ้นเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดมองด้านหลังปุ๊บอ้าวเฮ้ยการ์ดมันเป็น พี ซี บี สั้นนี่หว่ามันเป็นการ์ด พี ซี บี เล็ก นะครับส่วนสุดท้ายของตัวการ์ดนะฮะเป็น Back ไอ โอ Panel หรือว่าพอร์ตในการเชื่อมต่อไปสู่หน้าจอมอนิเตอร์นะฮะก็มีมาให้ครบถ้วนครับตาม step ของ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ก็คือเป็นพอร์ตพื้นฐานหนึ่งพอร์ตนะฮะเป็น ดี วี ไอ ไอ หนึ่งพอร์ต และด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ดี พี หรือว่า Display Port อีกสามพอร์ตแล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้อีกหนึ่งพอร์ต นะครับห้าพอร์ตตรงนี้เลือกสรรกันได้ตามสบายใจ นะฮะสามจอ G-Sync Surround ได้นี่ครับคือ LEADTEK WinFast GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ สอง กิกนะครับตัวนี้มันเป็นตัวสองกิกนะเพราะผมดูข้อมูลมาผมเห็นว่ามันมีตัวที่เป็นสี่กิกด้วย แล้วก็มีรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษด้วยคือตัว เก้าหกศูนย์ Hurricane ของ WinFast เอง นะครับเอาสเปคของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับจำไว้ว่าเป็น WinFast เก้าหกศูนย์ สองกิกนะฮะสองกิกแรมสเปคของมันครับ Core Speed หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ Core Boost ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ Mem Speed ครับ เจ็ดพันสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นแรมขนาดสองกิกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตครับการ์ดตัวนี้ นะฮะไอตรงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนี่แหละฮะทำให้คนเขาดราม่ากัน บิตมันน้อยไปหน่อยมั้งนะฮะน่าจะเป็นสองห้าหกน่าจะดีกว่า นะครับก็ฝากกันไว้นะครับถ้าใครจำได้นะฮะเทป จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ สักเทปหนึ่งก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปว่า รอ ดูการดูนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมี การ์ดรุ่นนี้ราคาพิเศษเข้ามานะครับมาแล้วนะฮะ หากันดูนะครับ ในบ้านเรานี่นะครับ ห้างแถวประตูน้ำนะครับ ลองมาดูครับราคาไม่เกิน แปดพัน ประกันยังไง ขายยังไง ถามกันเอาเองเอาให้แน่นะครับว่ามีประกันให้หรือเปล่าในราคานั้น ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณ Devas เนเชอรัลครับที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเช่นกันที่ติดตามรับชมรับฟัง คงจะไม่ได้พบกันอีกต่อไป ลากันไปก่อน สวัสดีครับ